อ่าจริงๆอะเราเรียกง่ายๆคือ การเผาผิว คือจริงๆอะผิวส่วนใหญ่เครื่องที่เอาไว้ทำหน้ากันอะจะเป็นเครื่องที่ทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดแผลใหม่
อืม
แล้วก็เกิดการซ่อมแซมขึ้นไป
อืม
ทีเนี้ยไอ้เครื่องเนี้ยที่เรียกว่าเครื่องเผาผิวเนี่ยหรือว่า fractional co ทู เนี้ยค่ะ
อืม
ทำเพื่อว่าเป็นแผลที่เกิดขึ้นแบบตั้งใจ แผลที่เกิดขึ้นแบบตั้งใจเนี่ยเวลาหายก็จะหายแบบสวยงาม
อืม
ทีนี้เวลามันเป็นแผลเนี่ยมันก็คือจะไปเจาะรูผิวเก่า
อ่า
มันก็จะเอาผิวเก่าส่วนที่มีปัญหา
อืม
เช่น มีริ้วรอย เป็นรอยสิว เป็นหลุมสิว เป็นรอยดำ มันก็จะออกไป ทำให้เกิดผิวใหม่ที่แน่นขึ้น เสมอกันขึ้น รอยบุ๋มหายไป แล้วก็ริ้วรอยเล็กๆหายไป ก็จะเป็นอะไรที่เหมาะมากสำหรับคนที่อายุเยอะแล้ว แล้วมีรอยเล็กๆ ฉีดโบท็อกไปเท่าไหร่ก็ยังแบบแบบเดือนสองเดือนก็กลับมา ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าโบท็อกมันไม่ work หรือเปล่า จริงๆอาจจะเป็นจากหนังเกิน ก็จะเครื่องนี้มาเก็บหนังเกินของคนที่เป็นโบท็อกหรือว่าคนที่เป็นหลุมสิวเนาะทำมาหลายเครื่องแล้วไม่หาย
อืม
เครื่องนี้ก็จะลงได้ลึกปรับได้ลึก ก็จะทำให้หายไป ข้อเสียมีนะไม่ใช่ไม่มีข้อคือมันทำได้หลายเรื่องมากๆเลยเมื่อกี้ที่เล่าให้ฟังเนาะมันจะเป็นริ้วรอยหลุมสิวทำให้สีผิวสม่ำเสมอ หรือว่าทำให้ผิวที่ดูไม่เรียบเนียนเรียบเนียนขึ้น คือมันทำได้เกือบทุกอย่าง หรือว่าจะเป็นรอยแผลเป็นก็ทำได้ แต่ข้อเสียคือมีเนื่องจากมันเป็นการสร้างแผลใหม่ ดังนั้นถ้าใครอยากได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆเนี่ย เราก็จะต้องทำแผลใหม่ให้ใหญ่หน่อย เพื่อที่ผลลัพธ์จะดีขึ้น
อืม